ว่ามีคนโทรมาหาผมทุกวันนะฮะที่นี่ไม่ได้ศูนย์รวมไอคอนนะครับ
คนที่โทรมานี่คือใคร
ก็คนในวงการด้วยกันแหละแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอยู่ตลอดเวลาครับนะฮะ
ตอนนี้ได้ข้อมูลเยอะไหมครับเกี่ยวกับ
ตอนนี้แหละครับมันแบ่งเป็นหลายส่วน ส่วนที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มเติมเนี่ยก็คือ แม่ข่ายที่อยู่ติดตัวบริษัท ซึ่งเป็นบอสเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่น้อยหรอกครับบอสสวยบอสนู่นบอสนี่อย่างเงี้ยคนเหล่านี้จะเป็นคนที่ติดตัวบริษัท ซึ่งบริษัทจะนะครับรับเงินจากคนเหล่านี้แค่นั้น ทีนี้รูปแบบของบริษัทเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขารับเงินชัวร์ๆเป็นแบบไหน เส้นทางการเงินเนี่ยผมว่านะตำรวจแล้วก็ คงจะตรวจสอบเส้นทางการเงินอย่างหนักมาก เพราะว่าตัวทางดิไอคอนผมว่าเขาก็มั่นใจ เพราะว่า เครือข่ายแบบมี downline อ่ะส่วนมากผมจะออกบิลให้กับคุณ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 ไม่กี่คนที่อยู่ใกล้กัน แล้วเราควบคุมกันได้ ถูกไหมฮะแต่เวลาที่คุณไปขายต่อคุณก็ไปรับจาก downline ของคุณ แล้วไปรับจาก downline ของคุณไปรับมารับมารับมา ทีนี้ผม ตั้งข้อสังเกตว่าคนที่ไปฟ้องส่วนมาก ไม่น่าจะเปิดบิลทางธุรกิจโดยตรงกับบริษัทหรือเปล่า แต่ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าประเด็นนี้ผมว่าถ้าทางกฎหมายมันเป็นแบบนั้น มันก็สามารถที่จะใช้ลักษณะ มาจัดการได้
อืม
ถึงแม้ว่า paper มันอาจจะไม่ออกเป็นแบบนั้นเพราะผมเชื่อว่าสิ่งที่จะโดนเนี่ย
อืม
คาดว่านะนี่ความคิดผมนะอย่าเขายังไม่ผิดและยังไม่ถูกน่าจะโดนอยู่หลายเรื่อง
อืม
น่าจะโดนเรื่องแน่ๆเลยอ่ะเรานั่งส่องผมว่าข้อมูลเท็จค่อนข้างเยอะเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อืม
อย่างน้อยๆอย่างที่ผมดูอยู่อ่ะที่ดาราพูดอ่ะ ผมว่าถ้าผมฟังน่ะมันเป็นข้อมูลเท็จเยอะ หมายความว่าถ้าวันนี้ยืนยันว่าอย่างเงี้ยแสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบ
อืม
อย่างเช่นการบอกว่าไม่เคยเกี่ยวข้องมันก็มีคลิปที่บอกว่าอันนี้ห้องทำงานส่วนตัวของผม แล้วก็บอกว่าไม่เป็นแค่อะไรนะพรีเซนเตอร์พิธีกร
อ่า อืม
แต่ว่าก็มีคลิปบอกว่าผมไม่ได้เป็นเพียงพิธีกร
อืม
ผมมาเป็นผู้บริหาร
อืม
ทีเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่า เขาไม่รับว่าเขาเป็นผู้บริหาร ถ้าตำรวจจะเชื่อว่าเขาไม่เป็นผู้บริหาร แสดงว่าเนี่ยข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อให้คนเชื่อ
อืม
และก่อให้เกิดความสูญเสียอันนี้ข้อมูลเท็จแน่นอน
อ่า
เรื่องนั้นโดนแน่นอน
เรื่องนี้ถ้าเกิดเขายังยืนยันว่าเขาไม่ได้เกี่ยวเขาไม่ได้เป็นผู้บริหาร
อืม
อันนั้นก็จะโดนข้อมูลเท็จ แต่ถ้าเขายอมรับว่าเป็นผู้บริหารคลิปนั้นก็ถูกต้อง มันก็จะกลายมาเป็นว่าให้การเท็จ
อืม
ในวันที่แถลงข่าว
อืม
มันจะโดนทั้งเท็จซ้ายและเท็จขวา มันต้องเลือกสักเท็จหนึ่ง
อืม
ผมมั่นใจว่าเท็จแน่
อ่า
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องคดีอื่นละหลายเรื่องนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วปปงเองผมว่า งานนี้ตั้งใจทำงานนะเพราะว่าพูดถึงปปงน่าจะเป็นเรื่องของเส้นทางการเงิน นะครับ อันนี้เขาก็มีคนพูดเยอะว่าเข้าข่ายไหม
อืม
ว่าฟอกเงิน เข้าข่ายไหมว่าเป็นลูกโซ่
อืม
นะฮะอันนี้ก็จะต้องไปสืบนะเพราะว่า มันมีข้อสมมติฐานที่น่าสนใจเยอะบิล ขายได้ประมาณ 5,000 ล้าน แต่โกดังสินค้ามีสินค้าไม่กี่ชิ้น น้อยมากคนแพ็คสินค้ามีไม่กี่คน ที่บริษัทผมคนแพ็คสินค้าประมาณ50คนทุกวันขายของไม่กี่บาทเองฮะขายของน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่สอดคล้อง แล้วก็สินค้าคงคลังเนี่ย 400% หมายความว่ามันไม่สอดคล้องเลยธรรมดาบริษัทเนี่ยจะมีแค่ประมาณ 5-10% มันไม่สอดคล้องกับการเติบโตตัวเลขมันโดดกับความเป็นจริง แล้วผมอยากรู้ว่าพนักงาน ประจำออฟฟิศเขาเนี่ย ที่แจ้ง ประกันสังคมมีทั้งหมดกี่คน มันจะเป็นตัวยืนยันเลยว่า ธุรกิจ 5,000 ล้านถ้าคุณมีคนไม่ถึง500คนขึ้นไปมันผิดปกติ มันผิดปกติจริงๆครับอย่างบริษัทผมก็ไม่ได้ใหญ่โตของผมก็มี100คนนะประมาณ100คน98คนอะไรเงี้ยผมก็ว่ามันก็เป็นสัดส่วนที่เหมาะสมกับการเติบโตเพียงเท่านี้ แต่นี้ถ้าเกิดสมมติว่า ดิไอคอนมีพนักงานประจำเพียงแค่30คนน่ะแล้วทำงานกันได้ 5,000 ล้านน่ะโอ้มันยิ่งไปกันใหญ่ แล้วก็อยากจะให้จี้ลงไปที่บริษัทที่ผลิตสินค้าให้ทั้งหมด ว่าผลิตที่ไหนผลิตปีแล้วผลิตเดือนนี้เท่าไหร่ ต้องขยี้ให้หมดออกมาแล้วจะเจอแน่นอนครับ 1,000,000% ครับเคสเนี้ยมันไม่ได้เป็นเคสของโหนกระแสเคสเดียว มันเป็นเคสอย่างอื่นด้วยผมบอกเลยมันผสมปนเปกันหมดแม้กระทั่งคุณอี้แทนคุณเนี่ยผมก็รู้ว่าเขาเล่นหนัก นะเขาเล่นหนักในกรณีที่มีพี่แซมนะเราก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นการเมืองด้วย นะครับแต่ว่าผมก็ต้องบอกตรงๆว่าพี่แซมก็ พลาดอะนะฮะเพราะว่า คนเราเคยทำงานการเมืองมาเนี่ย เราจะต้องอย่าคิดถึงประโยชน์ส่วนตนก่อนเราต้องคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมและความเดือดร้อนของคน แต่ถ้าพี่แซมยังมาลอยหน้าลอยตาเหมือนก็ฉันก็ไม่ได้ผิดบริษัทดิไอคอนก็ไม่ผิดไม่รู้มันจะผิดตรงไหน คุณมีวิญญาณนักการเมืองเหลือสัก 0.01% ไหมคุณเห็นไหมครับว่าเขาฆ่าตัวตายไม่มีกิน นะออกจากงานนะครับชีวิตล่มจมเดือดร้อนเพราะใครกลุ่มคุณ แล้วคุณยังมาลอยหน้าลอยตาหาสาเหตุกันไม่เจอผมว่าเพี้ยนละ นะฮะ ก็ปิดฉากชีวิตการเมืองไปได้เลยแบบนี้
วันที่15ทนายจะรวมตัวกันอีกค่ะหลายท่านเลยตัวแบ็บ
ก ดีครับเพราะว่าอยากให้รวมกันไปเยอะๆเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี61ปี61ก็ทางสคบก็ได้พยายามเอาผิดอยู่ ไปทุกหน่วยงานแต่ว่าทุกหน่วยงานก็นิ่งเฉยถูกไหมครับได้รับเรื่องแต่ว่าเงียบกริบ นะไปต่างๆนานาไปหมดแล้วครับทั้งตำรวจทั้งอย.ทั้งกระทรวงการคลังก็ไปหมด นะครับและเคยมีวินิจฉัยออกมาแล้วด้วยว่าเข้าข่าย <coughs> แต่ว่าก็ปล่อยให้มัน จากวันนั้นเนี่ย หลักแค่เป็น10 ล้าน100 ล้านปล่อยให้มันระบาดมาจนถึง 5,000 ล้านต่อปีอ่ะ ผมว่าความที่รัฐบาลเฉยเมยอ่ะ ณวันนั้นที่รู้สึกมันยังไม่ใหญ่อ่ะ มันก็กลายเป็นแบบ วันนี้ได้ แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยสืบประวัติได้เข้ามาจากเจเนสซึ่งก็คือธุรกิจหนึ่งที่เป็นลักษณะนี้แล้วก็ปิดธุรกิจไปแล้ว หนักมากผมก็รู้จักบริษัทนี้ และหลังจากเจเนสก็ไปทำบูมถูกไหม มีปัญหาไม่บูมอ่ะ ก็เห็นตีกันอยู่ไม่ใช่เหรอเห็นว่าทิ้งคนขายของ คือมันมีประวัติให้เราได้ดูอยู่อะ แล้วอ่ะยังปล่อยมาเป็นแบบนี้รัฐบาลนี้ ก็อย่าปล่อยให้มันจบง่ายนะต้องเอาคืนมาให้หมด มีเท่าไหร่ถ้าเขาผิดจริง ยึดให้หมดนะฮะแต่ถ้าเขาไม่ผิดก็ให้เขาไปให้หมด ก็แล้วแต่เขา
มีเอฟเฟกต์เยอะมากเลยค่ะแบรนด์อื่นๆตอนนี้น่าจะร้อนๆหนาวๆกันแล้วค่ะ
ก็เอาจริงๆนะครับผมก็ไปดูบางแบรนด์
ค่ะ
เพิ่งไปขยับจดทะเบียนเองฮะ หมายถึงว่าขายกันมาตั้งนานเพราะว่ามันต้องมีกฎหมายจดทะเบียนเรื่องของการขายออนไลน์การขายแบบเขาเรียกเครือข่ายมันมีกฎหมายคนละฉบับ นะผมก็ไปส่องดูครับไอ้ร้อนหนาวเป็นสิ่งที่ดีเพราะผมเชื่อว่าไม่ได้มีแบรนด์นี้แบรนด์เดียวดิไอคอนที่เข้าขายไม่ได้ขายสินค้าจริงจังแต่ว่าหาสมาชิก นะครับโดยการที่เงินสมาชิกข้างล่างจะมาดันผลประโยชน์ให้กับทุกคนที่อยู่ข้างบนจนถึงตัวเจ้าของมันเป็นลักษณะของถ้าสำหรับผมนะก็คือ zero sum game นะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า zero sum game คือ มันต้องมีคนเสียเงินมันถึงมีคนได้เงินมันไม่ได้ขายของและได้เงิน คุณเสียมา 250,000 นี่ก็ได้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  บอสทุกบอสได้หมดเพราะฉะนั้นมันต้องมีคนเสียมันถึงมีคนได้ก็เรียก zero sum game ลักษณะแบบนี้มันเป็นอันตรายต่อสังคมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนซึ่งต่างประเทศเนี่ย การทำธุรกิจแบบนี้ทำไม่ได้นะบางประเทศเป็นการผิดกฎหมายอย่างรุนแรงนะครับแต่ประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศที่ยังอ่อนแอ นะครับยังปล่อยให้ทำผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบเครือข่ายถ้าเป็นไปได้อ่ะ เลิกก็ได้นะ
อืม ด้วยค่ะมันเด็ก
เลิกก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้ยึดโยงอยู่กับการขายสินค้ามันยึดโยงกับการหาสมาชิก และการหาสมาชิกเนี่ยถ้าเราประกาศตรงๆว่า <coughs> รับสมัครสมาชิกร่วมขายของ ใครสนใจลงทุน 2,500 จะได้เป็นผู้ใช้ลงทุน 45,000 จะได้เป็นผู้เริ่มขายลงทุน 250,000 จะเป็นผู้ขายที่มีฝีมือ บอกเข้าไปผมว่ามันยังไม่ผิด แต่ธุระอะไรที่ดิไอคอน นะครับเป็นเครือข่ายมีสินค้าเป็นองค์ประกอบ มี downline เป็น main หลักแล้วอยู่ๆมารับสมัคร สอนออนไลน์ มันใช่เหรอครับ อันเนี้ย ผมบอกเลยนะ มันเข้าข่ายสำหรับผมนะ หลอกลวงสำหรับผมนะความคิดผมมีสิทธิ์ที่จะพูดได้นะ แต่จะหลอกลวงไม่หลอกลวงขึ้นอยู่กับกฎหมายความคิดผมเนี่ย คุณขายของคุณก็โฆษณาของถ้าคุณไม่อยากโฆษณาของคุณโฆษณาหาคน มาขายของกับเราไหมคุณแบบเปียะมาขายของกับเราไหม แต่คุณบอกว่า โรงเรียนสอนออนไลน์อันดับหนึ่ง จาก 9,800 จาก 5,900 มีหมดทุกราคาวันนี้พิเศษเหลือเพียง98 บาทจับมือสอน คุณเอาคนละเรื่อง มาเอา Database แล้วเอา Contact พอเขาเข้ามาปั๊บ คุณก็พูดเป็นน้ำจิ้ม แล้วคุณก็บอก step ต่อไปคือต้องจ่ายเพิ่ม
อืม
ต้องจ่ายเพิ่มทีนี้พวกบอสเนี่ย แล้วยิ่งมีบอสเป็นดารามันก็จะแบบเหมือนสะกดจิตอ่ะ พอสะกดจิตอ่ะวิชาเนี้ยมันก็จะทำให้คนมึนงง แล้วในที่สุดเนี่ยไม่มีเงินก็กู้ มีรายหนึ่งไม่มีเงินกลับบ้านขายรถเอาบ้านเข้าจำนองรู้สึกจะอยู่โคราชจนปัจจุบันไม่มีบ้านอยู่รถก็ไม่มีขับ มันเป็นอย่างนั้นกันเลยนะมันไม่ได้เกิดเคสแรกเจ้าลัทธิต่างๆนานามากมายในประเทศไทย นะฮะจะเปลี่ยนชีวิตนะจะเข็มไปทางทิศไหนทิศไหนมันมีหมด มันรวยกันเป็นแบบมหาศาลเป็นพันล้านเพราะฉะนั้นน่ะต้องคิดให้ดีว่า เขาจะทำธุรกิจต่อให้มันเป็นเรื่องของเครือข่ายแต่เขา ดึงโยงคนให้เข้ามาเรียนออนไลน์ มันเป็นการสับขาหลอก พอสับขาหลอกผมก็มีคำว่าหลอก ผมก็คิดว่ามันเข้าข่ายที่จะหลอกลวงไม่ได้บอกวัตถุประสงค์ที่แท้จริงตั้งแต่แรกเป็นการโฆษณา ผิดวัตถุประสงค์โฆษณาเกินจริงโฆษณาแบบหลอกลวงพอไปถึงแล้วมันเป็นเรื่องอื่น นะฮะอันนี้ต้องวิเคราะห์
พี่วัดครับได้อยากได้เห็นที่บอสพอเขาสัมภาษณ์ไหมครับว่าเขารู้สึกเสียใจกับ
เสียใจทำไมรวยจะตาย
อย่างสิ่งที่เกิดขึ้นเลย
<coughs> ไม่ต้องเสียใจหรอกครับเก็บให้ทันแล้วกันผมก็เคยเจอเขาหุ้ยรวยจะตาย
อืม
โอ้โหคนอะไรนาฬิกาเยอะขนาดนั้นเขาก็เคยชวนผมไปที่ออฟฟิศครับผมเคยไปนั่งผมก็เล่าให้ฟังแล้วครับผมก็เจอเขาตัวตัวเลย
อืม อืม
นะคุยกันไปคุยกันมานะตอนแรกคุณพอออกมาที่ผมจำไม่ได้นะเพราะในภาพจริงกับตัวจริงนี่โห ต่างกันเยอะเลยนะฮะผมจำไม่ได้ผมมาในจินตนาการพอจะต้องสูงแบบ โอ้โหหน้าเป๊ะเลยโอ้ โห
แล้วพี่วัดคิดยังไงเมื่อวานทำไมก็ถึงแบบ
ไม่ได้บูลลี่นะ
พี่ณวัฒน์ไปหาบอสพอทำไมคะตอนนั้น
เอ้าก็ไปขายโฆษณาไงเขาสนใจมิสแกรนด์
เขาซื้อไหม
ไม่ซื้อสิครับเขาก็หลอกผมไปนั่ง
อ่า
แล้วก็เอาคอลลาเจนตัวใหม่
ค่ะ
สีชมพูชมพูให้ผมกิน
ค่ะ
พอจะกินปั๊บ ตากล้องของบริษัทเข้ามาหลังห้อง snapshot อุ้ยเงินสปอนเซอร์ก็อยากได้ใช่ไหมอยากขายทำไงดีวะ อ่ะกิน snapshot ไปโอเคคุยกันจนเสร็จละครึ่งชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยจะกลับสวัสดีครับ เขาบอกขอถ่ายรูปหน่อยโอ้โหคราวนี้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะมีแฟลชอย่างนี้มีอย่างนี้ด้วยนะมีไฟนะทีมงานมาเลยมาสุมไฟยืนเป็นเรื่องเป็นราวเลยใกล้ชิดเลย ผ่านไปไม่ถึง15 นาทีโพสต์แล้ว Facebook เลย แล้วผมก็เลยแบบรู้เพราะว่า รองผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ใหญ่สถานีหนึ่งเป็นสมาชิกใหญ่ในนั้นด้วยโทรมาหาผมเพราะผมมีเบอร์ส่วนตัวเขาเขามีเบอร์ส่วนตัวผม นะฮะแล้วเขายักษ์ใหญ่สิยักษ์ใหญ่นะฮะเขาถามว่าดีใจจังเลยคุณณวัฒน์จะมาร่วมงานกับบอสพอลรู้สึกแต่ผมตกใจอะไรเหรอครับ เขาบอกเอ้าเห็นบอสเห็นพอโพสต์อยู่ผมก็เลยไปดูตายแล้ว โปรเจกต์ใหม่เร็วๆนี้กับคุณณวัฒน์ อะไรอ่ะ
แบบนี้เรียกแอบอ้างได้ไหม
เสียหาย อะไรนะ
แอบอ้าง
ไม่เป็นไรหรอกมันผ่านไปนานละผ่านไปประมาณสัก3 ปีนะ4 ปีนะ
อืม
ช่างมันเถอะไอ้แอบอ้างผมว่าเขาทำประจำอ่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนมีเงินไงแล้วเขาก็เป็นคนมีภาพ คนก็ พูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านด้านได้ไอรดอดถ้าคุณจะขอเราสักคำหนึ่งอ่ะ ก็ไม่ขอยัดเยียดให้เราถ่าย แล้วก็จะบอกสักคำว่าเอาไปใช้ก็ไม่พูด คนแบบนี้ก็คือเอาแต่ได้ จบผมเข้าใจเอาแต่ได้เชิญนะ
ทำไมเขาถึงรีบเข้ามาแบบให้
อ้าวถ้าไม่รีบก็ออกหมายจับสิครับคุณ แม่ตั๊กมีเป็นดูมีตัวอย่าง นะเขาฉายหนังตัวอย่างไปแล้วนะฮะอันนี้รอบจริงแล้วอันนั้นรอบตัวอย่างปฐมทัศน์ คือเห็นไหมทุกคนวิ่งเลย ผมก็ขอบคุณนะที่สัมภาษณ์ผมวันนั้นที่เอ็มสเฟียร์ที่ผมบอกว่าให้ยุติ การทำงานเป็นอย่างแรกหลังบ้านก็คือ PD เรา PD เราเป็น PD ปทุมธานีนะเป็นผู้จัดการมินพิชยา นะ เขาก็ต้องรีบอ่ะ ผมบอกเลยว่ามีวิธีเดียวที่จะแสดงจุดจบก่อนจบปัญหาที่อย่าไปยุ่งเกี่ยวคือยุติ
อืม
แล้วค่อยไปแก้ปัญหาย้อนหลังถ้าคุณยังทองไม่รู้ร้อนเนี่ยคืออะไร ยุติกันหมด แล้วเขาทุกคนต้องวิ่งไปหาตำรวจเพราะ เขากลัวกันว่า48 ชั่วโมงออกหมายจับ
อืม
ถามว่าถ้าคุณไม่กลัวคุณไม่ผิดวิ่งไปทำไม
อืม
อยู่บ้านสิ
อืม
พรุ่งนี้จะออกหมายจับคุณณวัฒน์จะอยู่บ้านไม่เห็นมีอะไร มา จับมาก็จับกลับ
ค่ะ
ถ้าจับผิดคนละจับแน่เรื่องใหญ่แน่
จากที่ได้ฟังทั้งสามบอสแถลงรู้สึกยังไงบ้างคะพี่วัด
โอ้โห แซมเขาแถลงแล้วครับผมเห็นเขาวิ่งอย่างเดียว
สัมภาษณ์
ผมเห็นเขาวิ่งไปเดินไปพูดไปวิ่งไปพูดไป พี่แซมอะผมว่า ด้วยความที่เขาอะเป็นผู้ใหญ่ แล้วเขาผ่านศึกนักการเมืองมาเยอะ เขาจะมีวิธีของเขา นะฮะซึ่งไม่มีอะไรหรอกครับ ที่ได้ข้อมูลจากเขา เขาต้อง play safe สุดตัว นะครับส่วนมินเนี่ย ผมก็ค่อนข้างผิดหวัง นะฮะค่อนข้างผิดหวังกับสิ่งที่น้องพูด เพราะว่าน้องพูดกับสิ่งที่น้องพูดอยู่ก่อนหน้านี้ที่เป็นคลิป มันคนละเรื่องกัน แล้วผมมั่นใจว่าทนายเนี่ยวางทรงมาให้เพียงแค่ว่า พูดเพียงแค่ว่า รู้เดี๋ยวนี้ตกใจเดี๋ยวนี้ เลยรีบมาพูดเดี๋ยวนี้ เพราะในเรื่องของการขึ้นศาลกฎหมายเนี่ย การรู้แล้ว react ทันทีเนี่ย มันจะทุเลา อ่าฮะแต่ผมไม่เชื่อหรอกคนอย่างมินพิชยาจะไม่รู้เรื่องราวที่บังเกิดขึ้นนะครับในบริษัท The Icon นะฮะแต่พูดได้เป็นช่องเป็นฉากต้องรู้ และหลักฐานบางส่วนแสดงถึงการรู้ และการพูดบางอย่างแสดงถึงการรับรู้และรับร่วม นะฮะก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยถูกใจ แล้วก็ไม่ยอมบอกตัวเลขนะครับไม่ยอมบอกตัวเลขค่าจ้าง คือถ้าเกิดบริสุทธิ์ใจนะตอนนี้ฉันไม่มีอะไรแล้ว อ่ะมาเลย7 ล้านเอาให้ดูนี่สัญญาว่าอย่างนี้นี่7 ล้าน เป๊ะอย่างเงี้ยรอด สัญญาให้ดูไหม ให้ดูไหมมินไม่ให้ดู ถามคนถามว่าได้เงินเยอะไหม ได้เงินค่าจ้างเท่าไหร่ไม่บอก นะครับมีจะหลุดไปครั้งหนึ่ง นะครับแต่ว่าทนายก็คว้าไว้ทัน นะครับเราก็เลยไม่ได้รู้ข้อมูล นะครับมินก็เลยแบบ ไม่เคลียร์ข้อที่ได้จากมินก็คือ ยืนยันว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์และ PR นะครับแค่นั้นเองแต่ว่า เขาโพสต์ชัดเจนมิน ไม่ได้เป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์เข้ามาเป็น บอสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีม นะฮะก็โอเคอันนี้ก็ผิดหวังแต่สำหรับกันเนี่ยผิดหวังอย่างแรง เพราะแต่โป๊ะไปแล้วล่ะ ผมชอบมากตรงที่โป๊ะอะนะก็คือที่โป๊ะก็คือ รายได้นะฮะรายได้เนี่ยก็ได้มาเป็นเดือน มากน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละเดือนที่เขาจะคำนวณให้จากการขายโอ้ยอันนี้เรียกว่าเปลี่ยนทนายฮะ นะแต่ว่าทนายเขาก็ตกใจอ่ะสงสารเขา คว้ากลับไปแล้วไปตีความไปทางอื่นพยายามแต่ว่าอย่าลืมนะ เวลาสอบอ่ะเขาไม่ได้เอาทนายเข้าไปสอบด้วย หลักฐานเขาไม่ได้เอาที่ทนายพูดกฎหมายจะยึดโยงอยู่กับคนคนนั้นคนเดียวเพราะฉะนั้นต่อให้ทนายพูดเป็นฟ้าเป็นดิน สุดท้ายถ้ามันเป็นลมมันก็เป็นลมอยู่คนเดิมนั่นแหละ
บอกว่าบอสเดียวที่รอดคือบอสณวัฒน์
อ๋อไม่หรอกครับเอาแหมอันนี้ก็เกินไปผมก็ไม่รอดมาจากกัมพูชานะ <laughs> เอาเป็นว่า
บอสเดียวที่รอดคือหมด
ผมไม่อยากให้สังคมต้องถูกรังแก นะครับหลายคนบอกไปยุ่งกับเขาทำไม มันก็วนๆอยู่ใกล้ๆตัวทั้งนั้นแหละหลายๆคนแล้วมันก็ไม่มีแบรนด์นี้แบรนด์เดียวย้ำไม่ได้มีแบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะระวังแบรนด์อื่นจะได้เปิดอีกนะฮะ
แปลว่ายังมี
อักษรย่อได้ไหมคะ
เยอะแยะไปไม่ย่อไม่เอาก็ไปดูความร่ำรวยของคนสิเดี๋ยวก็เห็นเองอะนะฮะโรลส์รอยมีไม่กี่คันหรอกในประเทศไทยอะนะฮะก็ไม่ว่ากันก็ไม่ได้มีอะไรเพียงแต่ว่าเอาทีละแบรนด์เอาทีละแบรนด์เอาทีละแบรนด์นะครับ การทำงานเป็นสิ่งที่ดี แต่การเอาเปรียบคน เก็บเงินจากคนเล็กคนน้อย เงินก้อนสุดท้ายของเขามาเป็นของเราเนี่ย มันเป็นบาป ไม่เท่าไหร่ มันเป็นการทำลายสังคมแบบชนิดที่เรียกว่าถาวร ประเทศเรามันพัฒนาไม่ได้ เพราะว่าคนฉลาด ผมไม่ได้พูดว่าใครนะ อันนี้ไม่ได้พูดใครนะ ขออนุญาตพูดคำนี้นะ คนฉลาดแกมโกง มักเอาเปรียบคนที่รู้เท่าไม่ถึงการ และใช้วาทศิลป์และภาพลักษณ์รวมถึงอาศัยบารมีคนที่น่าเชื่อถือ มาช่วยกระตุ้นให้คนเนี่ยเชื่อง่าย แล้วก็ไปหมด และสุดท้ายความซวยก็อยู่กับคนที่หลงเชื่อครับ
เรื่องที่เขาจะเยียวยาตั้งศูนย์เยียวยาคนผู้เสียหายอะไรเงี้ย
โอ
บอสพ้อค่ะ
ยคำว่าสื่อเยียวยาของเขาเราก็พูดว่าไงเราก็ต้องมีคนตรวจสอบก่อน โอ้ยถ้าเยียวยาก็ต้องแบบแม่ตั๊กเลย เอามาล่ะ ถ้าเยียวยาพอ ง่ายๆ ใครมีของเอามาคืนในราคาที่ซื้อไปโอเคป่ะ ดิไอคอนเขาไม่ได้เอาของคนอื่นมาคืนคุณ คุณเปิดศูนย์หน้าบริษัทคุณเลยเดี๋ยวผมขับไปเป็นเพื่อนคุณก็ได้หน้าบริษัทผมรู้จัก มาไปด้วยเหรอใครมีของของบริษัทดิไอคอนเหลือที่บ้าน และเป็นทุกข์ขายไม่ออกกินไม่ได้ ทำให้ชีวิตต้องตกอับยากจนเงินจม คุณพอคุณไม่ต้องไปพิสูจน์อย่างอื่นหรอก นะบอสพอคุณไม่ต้องไปนั่งหาพิสูจน์ให้เขาขนไป กาแฟของคุณสมมติคุณขายเขาอุ้ยกาแฟเขาก็แพงนะ หลายร้อยอยู่สมมติ500เขามีอยู่1,000 กล่อง หมื่นแสนให้เขาคืน500,000จบ อันนี้ถือว่าทุเลาแต่ทุเลาพูดว่าทุเลาแต่พอจี้ไปก็คือ เดี๋ยวต้องดูมีแผนกดูว่าเอกสารมันเป็นยังไง ทุเลาเขาไม่ใช่ทุเลาคนเสียหาย
พี่วัดเดี๋ยว